โอ้ย นี่อ่องหมู
ฮังเลหมู
อืม
เออ
อืม
เป็นไงมีความเป็นฮังเลไหม
ฮังเลสูง อันนี้เข้มข้นชัดเจนเลย
เออ มาแล้วท่ามกลางบรรยากาศไร่ชา
ใช่ ทั้งหมดเท่าไหร่วะ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
มีอันนี้นี่อะไรนะ
ชาเขียวถั่วแดง อันนี้เครปเค้กชาเขียว
ส่วนอันนี้แมคคาเดเมียชีส
แมคคาเดเมียซอฟต์เสิร์ฟชาเขียว
เดี๋ยวเราจะละลาย
ชาเขียวชาเขียวอ่ะ อร่อยอร่อยชาเขียวมากเลยอ่ะหกสิบบาทเออถูกว่ะอร่อย เข้มข้นเหมือนเรากินชาเขียวร้อนอ่ะ เข้มข้นจริงเข้มข้นมากเลย
อันนี้คือเครปเค้ก
เครปเครป
อันนี้เป็นไฮไลท์ตัวหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเอออันนี้อร่อยอะตัวซอสชาเขียวมันเนียนดีนะ นุ่มๆเครปก็นุ่ม
ส่วนต่อไป
อันนี้ชาเขียวถั่วแดง
อืม
อันนี้ อันนี้ทีเด็ด อันนี้ทีเด็ด
ที่เด็ดที่ว่าที่เด็ดเพราะว่า
มันมีเนื้อถั่วแดงติดติดเข้ามาติดเข้ามาด้วย แล้วต่อไป
ถัดมา ส่วน
แมคคาเดเมีย อืม อร่อยทั้งเนียนและนุ่ม แล้วก็มีถั่วข้างล่าง อืม
กินไปท่ามกลางไร่ชา
ใช่ นี่ขนาดมาวันธรรมดาเนี่ย
อืม
ยังเยอะเลยคนยังเยอะเลย
จากลำดับการให้คะแนนคอชาเขียวตัวจริงมันต้องเข้มแล้วก็ติดขมนิดๆเออซึ่งอันเนี้ย
ติดขมนิดๆเรียงลำดับเลย
อันนี้ตัวนี้เลยใช่ไหม
ชาเขียวถั่วแดงไปสองเครปเค้กชาเขียว
เออมา อืม
สามไอติม ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยว
ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยวเป็นชีสเค้ก
เอาเป็นชีสเค้ก
แต่งใบชาเขียวมาก็ต้องเอามาชิมดู
นี่ไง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  อืมอืม
เนี่ย
อืม ก็เข้ากันอยู่
ได้อยู่
ได้อยู่พอได้อยู่ของ
อันนี้ คุณผู้หญิงจะเอาเช่าอันนี้ไปถ่ายรูปเป็น prop ในการถ่ายรูปกับชา ไร่ฉุยฟงก็ได้นะครับ ที่นี่มีบริการให้ วันนี้มาพักที่
อมรินทร์รีสอร์ท
เออ เข้าไปดูว่าเป็นไง เราอยากจะ proudly to present
อยาก อัญเชิญไป อ่า
โอ
นี่
้
นี่คือเตียงนอน สวยห้องน่ารักสีโทนน่ารัก
ห้องใหญ่มากนะ
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ ชั้นวางทีวีก็ออกสีก็ออกแนวแบบพาสเทลพาสเทล น่ารักดีชอบนะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า สีก็สวยสวยผู้หญิงน่าจะชอบ มีนี่ด้วย
อะไร
ไอเนี่ยน่าจะเป็นชุด
เหมือนคล้ายๆยูกาตะชุดนอน
เออ เออชุด
มีกาแฟให้
มีกาแฟให้
มีกระติกน้ำร้อน
มี
เออ
ช่องเก็บของเยอะแยะมากมาย น่ารักแต่ที่ชอบคือตรงนี้แหละ นี่
อืม
ใหญ่มาก
โอเค
ฝักบัวใหญ่จับใจ ทั้งหมดทั้งหมดแล้วก็บรรยากาศตั้งแต่ทางเข้ามาพนักงานบริกรก็พูดจาดี พนักงาน reception ก็พูดจาดี รู้ไหมว่าทั้งหมดเนี่ยกี่บาท คือได้กี่บาท
ทาย ทายถูกมีรางวัล
อืมนั่นสิแต่จะบอกนิดนึงว่า ลงราคาเนี้ยแต่ละช่วงราคาไม่เท่ากันนะ
อ๋อ
เออแต่ที่อันนี้จองได้ราคาก็น่าจะ
อยู่ที่ประมาณ
ที่ประมาณห้าถึงหกร้อยบาทต่อคืน
โอ้
อืมถือว่าถูก
ถ้าดูจากสภาพห้องที่กว้างใหญ่
กว้างใหญ่ไพศาล
แล้วก็บรรยากาศดี
บรรยากาศดีออกสะอาดสะอ้านพนักงานน่ารัก แล้วก็ข้างนอกก็มีสระว่ายน้ำเดินมานิดเดียวก็สระว่ายน้ำแหละ อารมณ์มันความรู้สึกไม่ได้อยู่เหมือนอยู่โรงแรมเหมือนอยู่บ้าน เหมือนอยู่หมู่บ้านเล็กๆสวยดี ร่มรื่นต้นไม้เยอะ อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า เนี่ย กาแฟชาวดอยเอ้ยไม่ใช่ชาวดอยชาตรามือ จบกัน ชาวดอยอันโนอัน โนอ่าไม่ใช่อีกแล้ว
รอยชา
ข้างในร้านเดียวกัน ร้านเดียวกัน
โอ้ ดูไปญี่ปุ่นมากเลย
อันนี้ไหม
อะไร มีสองด้าน
อืม
อันนี้ใช่ไหม
มันมีที่หนึ่ง
ที่หนึ่งแล้วก็
อันนี้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งใช่
อ่าซึ่งนี้
อืม
เป็นไงชากุหลาบ
สดชื่นดีอ๋อ อ๋อ เก๋เก๋เก๋
อีกด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่ง
นี่ไง
อ๋อเปิดอย่างนี้
เก๋ เก๋ดีรู้ รู้สึกคุ้มไงไม่รู้
อันนี้ก็ปั้นเปาปั้นเปานี่เขาว่าอะไรนะมีชุดใหม่ชุดล้านนา
ใช่ yes
ซึ่งมันจะยัดไส้ที่เกี่ยวกับอาหารของคนเหนือก็คือพริกหนุ่มหมูยอลาบข้าวหมูฮังเลหมูน้ำพริกอ่องหมูข้าวซอยไก่แกะไหมดูเลยว่าแต่ละรสเนี่ยสีก็แตกต่างกันพริกหนุ่มหมูยอ
ใช่ ก็สีเขียวอ่อน
อ่ะถัดมาลาบข้าวหมู
น้ำข้าวหมูส้มอ่อน น้ำพริกอ่องส้มเข้ม
น้ำพริกอ่องหมู ฮังเลหมู
เหลืองอ่อน
แล้วก็ข้าวซอยไก่
เหลืองแจ๊ะ
เขาบอกว่าขายดีคือไส้อั่วไปทีไรก็หมดทุกที
เมื่อวานก็ไป อ่ะ หมดเจ้า
อ่ะโปรโมชั่นห้าแถมหนึ่งก็ได้ฮังเลหมูมาอีกชิ้นหนึ่ง
อืม อุตส่าห์ไปเร็วก็หมด เริ่มจากของเผ็ดก่อน น้ำพริกหนุ่มหมูยอนะเจ้า ว้าว
อ๋อ นี่มันมีอะไรหมูยอ
หมูยอแล้วก็น้ำพริกหนุ่ม
มีความเป็นน้ำพริกอ่องไหมพริกอ่องเขาเรียกไหม
พริกหนุ่ม
<laughs> มีความเป็นน้ำพริกหนุ่มไหม
อืมลำแต่แต่เจ้า
เหมือนไหมเหมือนน้ำพริกหนุ่มไหม
เหมือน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 อืมแต่
อืม รสชาติถึงจัดจ้าน
ลำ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 แต่แต่ต่อไป
ต่อไป ลาบข้าวหมู
ลาบคั่วหมูอันนี้เนอะ
เออ
นี่ลาบคั่วหมู ว้าว
โอ้ย
อืมลำตะแต่นอ
เนี่ย
เหมือนเนี่ย เหมือนลาบคั่วที่เขาเออเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟเมืองอ่ะ
เลยนะข้าวคั่วไหม
มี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 ข้าวคั่วมีกลิ่นคั่ว
อืมคือถ้าถ้าใครเคยกินลาบของทางเหนือเนี่ยจะมีพวกกลิ่นพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งชัดเจนมาก
อืมใช่
อืมอร่อย
ใช่ใช่
ต่อไป
ต่อไปน้ำพริกอ่องหมูเด้อจู อ้ว นี่อ่องหมู
มันจะเบาๆนะ
เบาๆเนาะมันเหมือน อันนี้ค่อนข้างเบา
อืม
อืมแต่ยังมีออกมีความเป็นน้ำพริกอ่องนิดนิดนิด
แต่มันจะไม่ชัดเจนไหม
ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนเพราะตัวกลิ่นตัวแป้งมันกบ
อืม
ใช่เอาต่อไปฮังเลหมู อ๋ออืม อืม
เป็นไง มีความเป็นฮังเลไหม
ฮังเลสูงอันนี้เข้มข้นชัดเจนเลยเอออันนี้ถึงอันนี้ถึงเข้มข้นอืม
อืม มีความเป็นฮังเลมากเลย
สูงสูงเลย
เนี่ย
อันนี้ข้าวซอยไก่
อืม
ปีข้าวซอยไก่เนาะเออตัวตัวไส้เหมือนฮังเลนะ
อ่ะ
อาเชม
มันมีความอะไรกะทิมันๆใช่ไหม
กะทิอ่อนๆใช่
เสียดายว่างานนี้ไส้อั่ว
ไม่มี
ไม่มีงั้นเราเข้าใจว่าไปทุกครั้งหมดแสดงว่ามันต้องเป็น
มันต้องขายดีแน่นอนเพราะมันเป็นที่นิยมของนตท
อันดับหนึ่ง นทคือ
นักท่องเที่ยว
อ๋อนทท
เออนั่นแหละ ถ้าเอาตามความชอบส่วนตัวเด้ออันนี้หนึ่งน้ำพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มหมูยอ
แล้วก็
ฮังเลหมู
ใช่
ข้าวซอยไก่ ลาบข้าวหมูและ
สิ่งนี้
น้ำพริกอ่องหมู น่าเกลียดว่ะเลย
ขออภัย
เลยแล้ว
แต่จะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าใครมาเชียงรายถ้ามีโอกาสอะ
มาพี่ร้านเนี้ย
มาที่ร้านนี้ร้านปั้นเป่า
อืมอืม
อยู่เลยหอนาฬิกาวงเวียนหอนาฬิกาสวยๆงามๆมานิดนึงอ่ะเอาง่ายถ้าไม่รู้ว่าร้านไหนเดี๋ยวจะ ปักตำแหน่งไว้ใน description
คือหมายถึงว่าถ้ามาเชียงรายไม่มากิน
อืม ก็ไม่ได้
เปาล้านนาเนี่ยก็ถือว่า
มันมาไม่ถึง
พลาดเหมือนกันนะ
อืม
สุดยอด
ใช่
หากินยากชิ้นละยี่สิบบาท
ไอ้ที่ยี่สิบบาทก็ไม่แพง
ไอเดียแล้วก็คุณภาพรสชาติที่สำคัญหากินยากอืมรสชาติถึง
อืม อาจจะไม่มีอาจจะไม่มีในกรุงเทพก็ได้
คิดว่าไม่น่าจะมีนะ
อืมอาจจะมีแต่แถวแบบเมืองเหนือมั้งอันนี้อันนี้คิดส่วนตัวนะคิดส่วนตัว
อืม คิดเอาเออถ้าใครรู้ว่ามีที่ไหน ก็บอกมา
ใช่ เม้นใต้ข้างล่างนิดนึงอยากรู้
ถลุงเจาะมาก
ขนมจะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย